สวัสดีครับอยู่กับทีเด็ดขุนพลรายงานสกอร์ของวันที่ 4 เมษายน 2564 มาเริ่มต้นที่คู่แรกเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 4 เมษายน 2564 โดยคู่แรกเริ่มต้นกันที่ระหว่างเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์โดยเซาท์แฮมป์ตันเปิดมือเจ้าบ้านเอาชนะไป 3-2 ต่อมาคู่ที่ 2 ในเวลา 2 ทุ่ม 5 นาทีนิวคาสเซิลในบ้านพบกับท็อตแฮมสเปอร์โดยสเปอร์เดินทางมาเยือนนิวคาสเซิลถึงถิ่นเกมออกมาเสมอไป2-2 คู่ที่ 3 ในเวลา 4 ทุ่มครึ่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าคอยฟูแลมมาเยือนเจ้าบ้านแอสตันวิลล่าเอาใจแฟนบอลโชว์ของเอาชนะฟูแลมไป3-1 คู่ที่ 4 เวลา ตีหนึ่งครึ่งเป็นทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกปีศาจแดงหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในถ้ำโดยไบรตันมาเยือนสมทีมยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกเกือบพ่ายแต่กลับมายิงในช่วงสุดท้ายทำให้ปีศาจแดงชนะไป2-1 ต่อมาคู่สุดท้ายของลีกสเปนระหว่างเซบีย่าพบกับแอตมาดริด2ทีมแข็งแนวหน้าของสเปนเจ้าบ้านเซบีย่าโดยเจ้าบ้านเองได้ทุบโชว์คาบ้านด้วยการเอาชนะแอตมาดริดไป1-0สำหรับ 5 ทีมของวันที่ 4 เมษายน 2564 ทีเด็ดขุนพลรายงานสกอร์ของเมื่อวานนี้ก็จะพูดถึงทีเด็ดเบอร์ 8 กับเฮียหมีนำทัพที่ได้ให้ทีเด็ดเอาไว้ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเฮียหมีกับทีเด็ดด้วยนะครับ